ตอนการขายของบน eBay นะครับ ไปที่เว็บไซต์ ebay.com Sign in เข้าระบบ ไปที่เมนูเซลล์ด้านบน ใส่ชื่อสินค้านะครับ ที่ต้องการขาย เลือกเป็น Custom Your Listing กด Start Selling จากนั้นให้ดูหมวดแรกนะครับ Art Painting ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ยาหม่องน้ำที่เราต้องการขายเลยนะครับ หมวด ที่ น่าจะเกี่ยวข้องมากที่สุดนะครับ คือ หมวดนี้นะครับ เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ชนิดเป็น น้ำมันนะครับ รู้ได้อย่างไร เราลองมาดู สินค้าชนิดเดียวกันที่ขายบน eBay นะครับ เขา มีการระบุไว้ด้านบนนะครับ เหมือนกัน ซึ่งการขายผิดหมวดทำให้เราอาจจะไม่ได้ขายเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นต้องระมัดระวัง หลังจากเลือกหมวดต่างๆแล้วเนี่ย กด continue ตรง title นะครับ เป็นหัวข้อ ที่เราจะต้องใส่คำอธิบายของสินค้าเรา ซึ่งควรจะเป็นคำที่ค้นหาง่าย นะครับ เวลามีการค้นหาแล้วเจอเลย ซึ่งในที่นี้นะครับเราจะเขียนว่า เซียงเพียวออยนะครับ สูตรที่ 1 7 cc เราลองดูตรงซับไตเติลนะครับ จะมีการวงเล็บเขียนว่า 0.5 นั่นหมายถึงว่าถ้าเราใช้ คุณสมบัติพิเศษตรงนี้นะครับ ต้องมีการเสียค่าธรรมเนียมเพิ่ม 0.5 เราก็จะข้ามไป ดังนั้น condition ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น new aid product นะครับ เราใส่คำว่า stuffy nose ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราเลือก product type เป็น oil นะครับ เป็นน้ำมัน brand ใส่ยี่ห้อเข้าไปนะครับ ลงมาด้านล่าง ตรงส่วนของรูปภาพ จะเห็นว่ารูปภาพแรกนะครับ สามารถลงได้ฟรี รูปภาพต่อไปเสียค่าธรรมเนียม 0.15 ดังนั้นเราก็จะทำการเพิ่มรูปภาพเพียงรูปเดียวเท่านั้นนะครับ กด Add Picture เลือก Browse นะครับ เลือก รูปภาพ ที่เราได้ทำการ เซฟไว้แล้วกด Upload ครับ Gallery Picture หากใช้ คุณสมบัตินี้นะครับ ก็จะเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มอีก 0.35 เพื่ออะไรนะครับ ลองกดดู จะเห็นว่าในเมื่อมีการ โชว์รายละเอียดของสินค้านะครับ ในการหลังจากการค้นหา จะมีการโชว์รูปภาพเป็นรูปขนาดเล็กตรงข้างหน้าด้วย ซึ่งตอนนี้เรา ยังไม่เอานะครับ เราก็เอาออกก่อน ในส่วนของรายละเอียด คำอธิบายต่างๆนะครับ ซึ่งเราได้เตรียมไว้ในไฟล์ Notepad หรือ Word Document นะครับ ดังนั้นเราจะทำการเปิดไฟล์ Document ขึ้นมา กด Ctrl A เพื่อ Copy นะครับ Ctrl C จากนั้น ทำการคลิกขวามือแล้วก็แปะตรงนี้นะครับ ตรวจสอบรายละเอียด แล้วก็ Format อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามีการเรียงตัวอักษรถูกต้อง จากนั้น ลงมาด้านล่างครับ Visitor Counter เป็น Recto Computer Style ราคาครับ เลือก 1.99 สำหรับท่านที่สมัครใหม่นะครับ ท่านยังจะไม่มี ปุ่ม หรือ option ให้เลือกเป็น Buy it now นะครับ จะต้องซื้อขายบนค้าขายบน eBay อย่างน้อย เพื่อให้มี feedback อย่างน้อย 10 feedback นะครับ จำนวนเลือก 1 ระยะเวลา 7 วันนะครับ ระยะเวลามีให้เลือก 1 3 5 7 แต่ถ้าเกิดเป็น 10 วันก็จะมีการเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มนะครับ จากนั้น ให้ลงขายได้เลย ไม่ต้อง มีการตั้ง เวลานะครับ ซึ่งการตั้งเวลาก็มีการเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มเช่นกัน จากนั้นลงมาด้านล่างครับ เรื่องของการ รับ เงินนะครับ เรารับ Paypal มาที่อีเมลของ Paypal ที่ได้สมัครไว้ ลงมาด้านล่างสุดนะครับ จะเห็นว่า ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีเป็น US Shipping นะครับ คือ การส่งภายในอเมริกานะครับ แต่ถ้าหากมีคนประเทศอื่นมาซื้อในเว็บไซต์ .com นะครับ ebay.com เราก็ต้องการขายเช่นกัน ดังนั้น เราจะกด ตัวเลือกเพิ่มนะครับ add or remove option กด จากนั้นลงมาด้านล่างนะครับ คลิก Show International Service Option นะครับ กด Save เลื่อนลงมาด้านล่างเช่นกันนะครับ จะเห็นว่า ตรง Service นะครับ ด้านบนจะเป็น US ข้างล่างเป็น International Shipping นะครับ ตรง US นะครับ ติ๊กเป็น Other นะครับ See Description เพราะว่าเราไม่ได้ใช้บริการของ ภายใน อเมริกานะครับ เลือกเป็น Others ราคา ค่าขนส่งนะครับ ก็คือ 4 เหรียญนะครับ 4.00 International นะครับ เป็น flat ก็คือ ราคาเท่ากัน นะครับ ส่ง สามารถเลือกเป็น worldwide หรือเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราส่งเป็น worldwide ข้อเสียก็คือว่า หากคนที่อยู่เม็กซิโกหรือเยอรมนีนะครับ เราก็ต้องมั่นใจว่าเราจะไม่ขาดทุนในการส่งของ เพราะเท่าที่เราเช็คมาคือเราเช็คที่อเมริกาเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเราเลือกเป็น choose custom location เป็นอเมริกาเหนือและใต้นะครับ ยุโรป อังกฤษ แคนาดา เอเชียนะครับ ออสเตรเลีย แล้วก็ญี่ปุ่น Service นะครับ เลือกเป็น Other International Shipping See Description ก็คือจะอธิบายไว้ใน คำอธิบายแล้วอยู่ที่ 4 เหรียญนะครับ .00 ซึ่งถ้าเกิดเราส่งที่เอเชียและที่ยุโรปในราคาต่างกันนะครับ ตรงนี้เราก็จะใส่ไว้ให้เขาไปดูที่ คำอธิบายด้านบนนะครับ ซึ่งจะ มีรายละเอียดไว้ เนื่องจากกรณีนี้เนี่ยเราจะ ทุกที่นะครับ เราจะส่งเท่ากันคือ4เหรียญหมด จากนั้น เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ Return Policy เรายอมรับการคืนเงินด้วยนะครับ เป็น เงินคืนหรือเปลี่ยนของนะครับ สมมติเราการันตีในการรับเงินคืน เราก็กลับมาที่ไฟล์ Word Document ของเรานะครับ Copy ในส่วนของ Return Policy นะครับ แปะลงไปตรงนี้นะครับ จากนั้น กด Continue เลื่อนลงมาตรงกลางๆนะครับ จะเห็นว่า สินค้าของเราจะมีวางขายเป็นไตเติล อย่างนี้นะครับ ราคา 1.99 ค่าส่ง 4 เหรียญ ดังนั้นลากลงมาล่างสุด นะครับ จะเห็นว่าเราต้องเสียค่าธรรมเนียมทั้งหมด คือ 0.4 ดอลลาร์คือ 40 เซนต์เพราะเราไม่ได้ มี เพิ่ม อะไรเลยนะครับ ดังนั้น 0.4 ก็คือตามตารางที่ คำนวณไว้ก็คือ 40 เซนต์ถูกต้องแล้วนะครับ กด save this listing as a template เพื่อในกรณีที่เราจะขายสินค้าเดียวกันไม่ต้องมานั่งพิมพ์อีกนะครับ กดเลือกตรงนี้กด list your item กด ต่อไปก็จะเป็นเขียนว่า congratulations your item is listed for sale นะครับ นั่นหมายถึงว่าตอนนี้เราสามารถจะเช็คได้ว่า ของเราวางขายแล้วจริงๆ โดยการกดที่ My eBay นะครับ ด้านบน มาในส่วนของ Selling นะครับ ด้านซ้ายมือ จะเห็นว่ามีการลงขายสินค้า ไว้ 1 ชิ้นนะครับ ตอนนี้เหลือเวลา 6 วัน 23 ชั่วโมง 59 นาทีนะครับ เพราะว่า เราเพิ่งลงไปเมื่อกี้ เป็นการเสร็จสิ้นการลงขายสินค้าครับ